ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel ครัวหลังเขานะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาหน่อไม้หวานที่สวนนะครับ ตามมาเลยครับ สวนของเราก็จะอยู่ที่นู่นเลยครับ บนเขาเลยนะครับ สูงๆเลยครับ แถวนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางเดินครับ ที่เราจะต้องเดินทางไปนะครับ ระหว่างทางนะครับ เราก็จะมาเจอนี่ฮะ ที่บ้านเรียกมะซ่านนะครับ เป็นผลแบบนี้เลยครับ ยังไม่ใหญ่มากนะครับ ลูกก็ตอนนี้ก็ลูกเล็กๆอยู่นะครับ ยังไม่สามารถกินได้ครับ ที่บ้านผมเรียกว่ามะซ่านนะครับ ไม่รู้ว่าที่บ้านเพื่อนๆจะเรียกว่าอะไรนะครับ ระหว่างทางก็จะเจอมะนาวไร้เมล็ดนะครับ โอ้โห ลูกดกมากเลยครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้ามรสุมนะครับ หน้าพายุเข้าก็จะน้ำก็จะเจิ่งนองอย่างนี้แหละครับ เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับ ทางน้ำไหลน่ากลัวมากเลยครับเพื่อนๆ ดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปครับ ไม่รู้ว่าลึกแค่ไหนนะครับ ลองดูครับผม โอ้โห น้ำลึกอยู่ครับ น้ำเชี่ยวไหลแรงมากเลยนะครับ นี่ฮะบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีแต่ป่าเขาธรรมชาติครับผม ผ่านมาเจอต้นสักครับ น่าจะอายุหลายสิบปีนะครับ ผมเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ต้นนี้ ใหญ่มากครับ ประมาณ 20 30 เอ้ย 20 ปีที่แล้วครับ เดินทางไกลมาประมาณครึ่งทางแล้วครับ ตอนนี้ ก็ขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง มีทางน้ำไหลตลอดนะครับ นี่ฮะ อุดมสมบูรณ์แน่นอนครับผม มีชาวบ้านเขาปลูกส้มโอปลูกลิ้นจี่นะครับ เดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆครับ ก็มาเจอต้นไผ่นะครับ ไผ่เยอะแยะมากมายเลยครับผม นี่ฮะ ต้นมะไฟ ตอนนี้ยังไม่ออกผลนะครับ ก็เหนื่อยพอสมควรครับ นี่ฮะ อุดมสมบูรณ์จริงๆครับผม อ๋อ มะไฟออกแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ อ๋อ มีผลแล้วครับ นี่นะฮะ ต้นมะไฟ ส่วนข้างๆต้นมะไฟก็จะเป็นต้นลองกองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มออกลูกเล็กๆแล้วครับ นี่ฮะ เป็นลูกเล็กๆแบบนี้นะครับ เต็มต้นเลยครับพี่น้อง นี่ฮะ อีกไม่นานก็คงได้กินผลนะครับ อาจจะพูดติดขัดหน่อยนะครับ ก็ทนรับฟังกันหน่อยนะครับผม นี่ฮะ ต้นไผ่นะครับ ไม่รู้ไผ่บงไผ่อะไรหรือเปล่า ดูนะครับ ใหญ่กอใหญ่มากครับ เดินทางมากับพรานสมครับ ตอนนี้เริ่มเหนื่อยกันแล้วครับ ขึ้นดอยอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ต้นมะแขวนเหนือนะครับมะแขวน ของทางภาคเหนือก็จะเป็นต้นแบบนี้ครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็จะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับมะนาวไร้เม็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะผ่าให้ดูนะครับ ว่าไร้เม็ดจริงหรือเปล่านะครับ พี่น้อง เดี๋ยวรอชมนะครับ นี่ครับมะนาวไร้เม็ดครับพี่น้อง ไม่มีเมล็ดเลยครับน้ำเยอะนะครับเดี๋ยวนะฮะ นี่ครับ น้ำสดๆเลยครับผม มาถึงข้างสวนผมแล้วนะครับ นี่ครับ ข้างๆสวนก็จะมี ต้นอะไรครับเนี่ย แก้วมังกรนะครับพี่น้อง โอ้โหกำลังสุกเลยครับสุกพอดีเลยครับ เดี๋ยวจะสอยมาให้ดูนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นลูกแบบไหนนะครับ สอยเลยครับผม เรียบร้อยครับเรียบร้อย มาดูฮะมาดูครับ ลูกแบบไหนครับ นี่ครับ โอ้โหลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ฮะ มาสวนที่ไรนี่บอกไว้เลยครับผม มีแต่ของแนวกินนะครับ นี่ฮะสวนมะนาวของผมเองนะครับ อยู่ในป่าในเขา ในดอยครับ เรามาหาหน่อไม้แล้วนะครับตอนนี้มาถึงแล้วครับผมตามเลยครับ มาดูซิว่าวันนี้เราจะเจอไหมหน่อไม้หวานนะครับ นี่ครับต้นหน่อไม้หวานของเราวันนี้ครับ มีเยอะครับเดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับว่าเจอไหม เจอแล้วครับพี่น้องหน่อไม้หวานครับผม บอกไว้เลยทานดิบได้นะครับเนี่ยฮะ ต้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปหาอีกหลายๆหน่อก่อนนะครับแล้วค่อยมาจัดการทีเดียว ดูครับ มีไหมครับ ไหนครับ อ๋อเจออีกอันนะครับแต่ว่ามันอันเล็กนะครับ มีไหมครับ นี่ฮะติดลำห้วยเลยนะครับเนี่ย หน่อนี้ยาวแล้วนะครับ แต่ก็สามารถเอาได้ครับผม ก็จะหักกันเลยนะครับ นี่ฮะ ประมาณนี้ครับ ได้เลยครับผม เจอแล้วครับ หน่อไม้ใหญ่มากครับผม เอามือหักก่อนนะก็ หน่อไม้ใหญ่ครับผม เดี๋ยวเราจะนำหน่อไม้ทั้งหมดไปเผากันนะครับ แล้วกินสดๆเลยครับผม รสชาตินี่หวานกรอบอร่อยแน่นอนครับผม โอ้โห โอ้โห เจออีกแล้วครับ โอ้โห งานนี้ นี่ครับ โชว์หน่อยครับผม อ๋อ ยิ้มใส่กล้องหน่อยครับ ได้วัตถุดิบนะครับ ประมาณ 1 2 3 4 5 หางนะครับ วันนี้ เดี๋ยวเราจะทำเมนูอะไรนะครับ เราจะไปเผากันครับ แล้วก็มากินเลยครับผม นี่ครับ หน่อไม้หวานครับ เราก็จะเผากันแบบนี้ครับ เผาทั้งหางนะครับ ไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับ รอสุกอย่างเดียวแล้วก็กินครับ นี่ฮะ ถ้ามันไหม้อีกทางก็พลิกนะครับ พยายามพลิกไปเรื่อยๆครับ จนมันเผารอบด้านนะครับ ช่วงเวลารอหน่อไม้หวานสุกนะครับ เราก็จะมาผ่าแก้วมังกรกินกันนะครับ โอ้ นี่ครับ สวยงามครับ สวยงาม เดี๋ยวจะให้พรานสมลองชิมดูนะครับ อ๋อ
อร่อย หวาน หวานมาก
รับรองแล้วนะครับ จากพรานสมนะครับ ว่าอร่อยนะครับ
รสชาติอร่อยครับ
ธรรมชาติเลยนะครับ 100% ครับผม ปลอดสารครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นไงฮะ หวานอร่อยครับ ใกล้สุกแล้วครับพี่น้อง เริ่มไหม้แล้วครับผม เหลือแต่ นี่ฮะ อันใหญ่ครับ อาจจะยังไม่สุกนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าอันเล็กให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ เมื่อสุกแล้วนะครับ เราก็จะผ่าเปลือกออกนะครับ ทำการเอาเปลือกออกนะครับ แล้วก็สามารถกินได้เลยครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะมาทานให้ดูนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ นี่ฮะ หน่อเล็กๆก็จะสุกก่อนนะครับ ได้2อันนะครับ เดี๋ยวจะมาลองทานกันนะครับ เนี่ยผ่าเป็นซีกๆอย่างนี้นะครับ ผ่าสีเลยครับ มาลองชิมกันนะครับ ไหวแล้วครับ ลองชิมด้วยนะครับ
หวานกรอบ
นี่ฮะ
กรอบมากครับ
ร้อนๆเลยครับพี่น้อง นะฮะ ไม่ต้องล้างน้ำเลยนะครับ เนี่ย จะกินแบบนี้เลยจะหวานกรอบอร่อยมากครับ นี่ฮะ หน่อไม้ครับ หน่อไม้หวานนะครับ จิ้มกับน้ำพริกนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับผม อร่อยแน่นอนครับ อร่อยมากครับ เฮ้ยนั่งกินค่ะ มันต้องใส่นี่เนาะล้างน้ำเลยเนาะ นี่ฮะหางอวบๆนะครับผม ฝนจะตกบ่ฮู้คืนนี้เนาะ
แกงเปล่าๆนี่ ใส่อย่างน้ำ
จะแกงหรือเผาก็ได้นะครับเนี่ย หรือกินสดๆก็ได้นะครับ ใช่ไหมครับพรานสม
ไม่เบื่อกินแล้ว
ยังไม่เบื่อนะครับ
เบื่อไม่เมา
โอเคครับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม